กศน.ปักหมุด สร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดย กศน.จังหวัดนราธิวาส กศน.ปักหมุดคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ภายใต้วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง สำรวจและปักหมุด รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น สอง การช่วยเหลือและส่งต่อ สาม การติดตามและประเมินผล ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์ม ปักหมุดติดตามการศึกษาของกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ภายใต้ความร่วมมือของกระทรวงศึกษาธิการ กศน.จังหวัดนราธิวาส จำนวนกลุ่มเป้าหมายตามประเภทความพิการ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สองร้อยสามสิบสาม คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญา สองร้อยสาม คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ห้าร้อยสิบสี่ คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ สิบเจ็ด คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษา สิบสี่ คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านพฤติกรรม แปดสิบ คน บุคคลออทิสติก ห้า คน และพิการซ้อน เก้าสิบสอง คน ข้อมูลสำรวจของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสตามกลุ่มเป้าหมายของคนพิการ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม โดยภาพรวม ข้อมูลที่ได้จากพัฒนาสังคมและชุมชน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คน การสำรวจโดยสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสที่ไม่ได้รับการศึกษา เก้าร้อยเก้าสิบหก คน พบคนพิการที่เพิ่มจากข้อมูลของพัฒนาสังคมและชุมชนให้มา หนึ่ง คน เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสิบ คน และไม่พบตัวตน สองร้อยห้า คน การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จังหวัดนราธิวาส จำนวน สิบหก คน คนพิการเข้ารับการศึกษาของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาส ตามประเภทความพิการ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น หนึ่ง คน ทางการได้ยิน หนึ่ง คน ทางด้านสติปัญญา หนึ่ง คน ทางด้านร่างกาย เก้า คน ทางด้านการเรียนรู้ สาม คน พิการซ้อน หนึ่ง คน รวมแล้ว สิบหก คน คนพิการเข้ารับการศึกษาจำแนกตามเพศ ชายจำนวน เจ็ด คน หญิงจำนวน เก้า คน รวมแล้ว สิบหก คน นักศึกษาพิการจำแนกตามระดับชั้น ประถมศึกษาจำนวน ห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น ห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หก คน รวมแล้ว สิบหก คนของจังหวัดนราธิวาส การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ คนพิการที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คน ของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาส ที่จะต้องดำเนินการปักหมุด จังหวัดนราธิวาส กลุ่มเป้าหมายจำแนกตามช่วงอายุ สำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสที่จะต้องมีการดำเนินการสำรวจตามช่วงอายุ อายุไม่เกิน สิบแปด ปี จำแนกได้มา สอง คน สิบเก้าถึงสามสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปี สองร้อยสามสิบเอ็ด คน สี่สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน และ หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ร้อยสี่สิบห้า คนกศน.ปักหมุด เมื่อปักหมุดแล้วเสร็จทั้ง สิบสาม อำเภอ จากภาพประกอบ การลงพื้นที่สำรวจเยี่ยมบ้านเพื่อปักหมุด ตัวอย่างของการปักหมุด เราจะได้ข้อมูลที่เห็นทั้งภาพและที่อยู่ ในการที่เราจะได้ติดตามและช่วยเหลือของคนพิการต่อไป สำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาส กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ได้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้ง สิบสาม อำเภอกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คน ขอขอบคุณผู้บริหารอำเภอทุกท่าน และผู้ที่ขาดไม่ได้เลยคือครูกศน.ที่เข้าลุกถึงถิ่นลุยถึงที่ให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อที่จะได้ดำเนินการในการที่เราจะได้ติดตามและช่วยเหลือผู้ที่ขาดและพลาดโอกาสต่อไป ขอขอบคุณ